สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว ลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NangMarnNoii Channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตาความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคม ถึง 15 มิถุนายนนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยเนาะ ไม่ให้เสียเวลานะคะ เดี๋ยวฝนจะเริ่มเปิดไพ่ไปเรื่อยๆ มาดูกันซิว่าในช่วงเดือนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไง โอ้โห ดีอยู่นะคะ ดีอยู่ เป็นยังไงกันบ้างคะ ความรักมีปัญหาอะไรหรือเปล่าจ๊ะ แต่ดูแล้ว ไม่น่าจะมี <laughs> ดีเลยค่ะ ดีเลย โอเค เดี๋ยวทีนี้เรามาเริ่มอ่านกันเลยนะคะ อ้อ ก่อนอื่นอย่าลืมนะคะ ฝุ่นฝากกดไลค์ กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ฝุ่นเนาะ ฝุ่นจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะ ไพ่ในตำแหน่ง2ใบของคุณเนี่ยนะคะ คุณได้ไพ่ ราชาเหรียญนะคะ และไพ่ เด็กถือไม้เท้า ฝุ่นจะอ่านเป็นอ้างอิงกับไพ่ ทั่วๆไปนะคะ จะได้ไม่งงเนาะ โอเค ต้องบอกอย่างนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคุณเป็นคนที่ มั่นคงในความรักนะคะ เป็นคนหนึ่งเลยที่แบบ คือถ้ารักแล้วก็จะค่อนข้างจริงจัง มีการวางแผนอนาคต แต่อาจจะเป็นคนที่รักคนยากนะ แต่ก็คือถ้ารักแล้วก็รักจริงๆ ไม่ได้แบบ ลองคุยเล่นๆ ลองคบเล่นๆ อะไรประมาณนี้นะคะ คือคุณเป็นคนที่ มีความหนักแน่นและก็มั่นคงกับความรักของคุณเนาะ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะคะ มันบอกว่าในช่วงนี้ คุณรู้สึกเหมือนกับว่า อันนี้เอาเป็นคนที่มีแฟนหรือว่ามีคนรักแล้วก่อนนะคะ คือคุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้ของคุณน่ะ มันเหมือนการผจญภัย คุณได้เจอกับอะไรใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา กับความรู้สึกใหม่ๆของคุณอยู่ตลอดเวลา ว่าแบบ เหมือนคุณ จะทำอะไรยังไงไปในแต่ละวันอย่างเงี้ย มันมีเรื่องให้คุณตื่นเต้นอยู่ตลอดนะคะ กับความรักครั้งนี้เนาะ ส่วนถ้าใครที่ยังโสดนะคะ ในตอนนี้คุณก็จะรู้สึกว่าคุณพร้อมมากที่คุณน่ะ จะแบบ จะตามหาความรักหรือว่าตามหาหัวใจของคุณเนาะเพราะว่าคือหนึ่งเนี่ยคือคุณเป็นคนที่มั่นคงแล้วอาจจะเนื่องด้วยฐานะด้วยอะไรด้วยทุกอย่างคือคุณมีความพร้อมแล้วอะค่ะณตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่า มันไม่แปลกนะถ้าคุณจะแบบเหมือนมีคนรักหรือว่ามีใครเข้ามาในชีวิตอีกสักคนหนึ่งคุณรู้สึกแบบ อยากจะลองตามหาอะไรความรักของคุณอะอีกครั้งหนึ่งถ้าคุณเป็นคนโสดนะแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ มีคนรักแล้วก็อย่างที่ฝุ่นบอกนะว่าคุณไม่เคยเบื่อความรักของคุณเลยในทุกๆวันเพราะว่าถึง มันจะ เขาจะเป็นคนเดิมที่แบบรู้จักกันมานานแล้วแต่คุณก็ยังรู้สึกเหมือนแบบเหมือนวันแรกที่คบกันอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดนะคะ อันนี้คือในด้านของคุณเป็นแบบนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ฝั่งคนรักหรือว่าคนที่ชาวลัคนาราศีพฤษภกำลังคุยอยู่ด้วยนะคะ ก็ดีไม่แพ้กันเลยนะคะเขาได้ไพ่ ราชินี ถ้วยและไพ่10เหรียญนะคะ มันบ่งบอกอย่างหนึ่งว่าคนรักของคุณคนนี้นะคะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเข้าอกเข้าใจให้ทุกๆคนโดยเฉพาะให้กับคุณเนาะคือเป็นคนอ่อนโยนอ่อนหวานมีเสน่ห์แล้วก็โรแมนติกนะคะคนรักของชาวลัคนาราศีพฤษภเนาะพื้นฐานเขาดูเป็นคนอย่างนี้เป็นคนจิตใจดีนะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่าความรักกับคุณครั้งนี้ค่ะมันเป็นความรักที่ ยืนยาวมั่นคงเนี่ยอย่างที่ตัวคุณเป็นเลยอะมันใช่เลยแล้วมันแบบ คือเขารู้สึกว่ามันเป็นความรักที่สมบูรณ์ดีอยู่แล้วนะตอนนี้นะคะเป็นอะไรที่แบบ เขาไม่ได้ต้องการอะไรอีกแล้วอะค่ะเพราะว่าเขารู้สึกว่าทุกวันนี้สิ่งที่คุณกับเขามอบให้กันและกันอะมันโอเคมันดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็ถ้าในรายที่ว่าเป็นคนที่ เพิ่งจะเข้ามาพบหรือว่าเข้ามาพูดคุยกันเนี่ยเขาก็จะรู้สึกได้ว่า คุณเป็นคนที่ เขาน่าจะฝากชีวิตฝากหัวใจของเขาไว้กับคุณได้แหละเพราะว่าคุณทำให้เขารู้สึกสมบูรณ์รู้สึกมั่นคงรู้สึกปลอดภัยในความรักนะคะแล้วเขาก็มีความเข้าอกเข้าใจในตัวคุณเป็นอย่างดีด้วย ดีเลยดีเลยค่ะดีทั้งสองฝั่งเลยนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ในตำแหน่งความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ ความสัมพันธ์คุณได้ไพ่ The Magician กับ The Chariot นะคะ ตัวนี้ฝุ่นมองว่า ในลักษณะของคนที่คบกันอยู่นะคะคุณ คอนโทรลความสัมพันธ์ของคุณได้นิ่งแล้วแหละนะตอนนี้นะไม่ได้มีอะไรที่แบบ ทำให้คุณรู้สึก ไม่สบายใจหรือว่ายังรู้สึกขุ่นข้องใจอะไรเงี้ยมันไม่มีนะตอนเนี้ยคือคุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้ของคุณมันอยู่ในจุดที่ control ได้แล้วควบคุมได้อะไรได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ไม่ได้แบบ มันอาจจะไม่ได้หวือหวามากแต่ว่า มันก็สามารถที่จะแบบ plan อะไรอะไรได้ในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะอาจจะ plan เกี่ยวกับอนาคตก็ได้อย่างเงี้ยค่ะหรือว่า plan ว่าถ้าคนมีครอบครัวแล้วนะก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่ plan หน้าที่อะไรทุกอย่างในการอยู่ด้วยกันอะได้เรียบร้อยแล้วเอ้ยเธอช่วยฉันทำอันนี้เธอช่วยฉันทำอันนั้นโดยที่แบบว่า ไม่ได้มีใครรู้สึกว่าแบบ ทำไมฉันต้องทำทำไมฉันต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามีการถ้าเป็นคนที่ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยก็มีการ อาจจะวางแผนในอนาคตได้แล้วแหละเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะ มองถึงอนาคตได้แล้วนะคะ แล้วก็มองว่าในช่วงนี้นะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปไหนมาไหนกับคนรักของคุณค่อนข้างบ่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่ The Chariot นะคะมันเป็นไพ่ของการเดินทางมันอาจจะแบบ เหมือนอาจจะได้ไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างนี้นะคะได้ไปเที่ยวได้เดินทางไม่ว่าอาจจะเดินทางไปทำงานด้วยกันก็ได้หรือว่าไปเที่ยวก็ได้นะคะแต่ว่ามันมีไพ่เกี่ยวกับแบบ การเดินทางขึ้นมาแล้วก็ถ้าไม่ได้เป็นเรื่องของการเดินทางฝุ่นมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณทั้งสองคนนะคะพร้อมที่จะเดินหน้าไปด้วยกันอย่างเต็มที่แล้วนะคะไม่ได้แบบไม่ได้ติดไม่ได้กลัวอะไรอย่างเงี้ยในหนทางข้างหน้าเนาะคือพร้อมที่จะเดินไปด้วยกันนะคะ โอ้โหดีมากๆเลยอ่ะ โอ้ดีใจแทนชาวลัคนาราศีพฤษภจริงๆเลย คือถ้าใครที่แบบว่าไม่ตรงฉันเพิ่งอกหักมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะฝุ่นจะบอกทุกคลิปนะว่าฝุ่นดูแบบเนี้ยมันคือการดูโดยรวมนะคะมันไม่ใช่ความสัมพันธ์ของใคร คนใดคนหนึ่งนะคะคือคุณจะรู้อันนั้นได้ก็ต่อเมื่อดูกันส่วนตัวนะคะที่มันเป็นดวงของคุณจริงๆแต่อันนี้มันเป็นดวงของภาพรวมคนที่ราศีพฤษภส่วนใหญ่อาจจะแบบประสบกับ สิ่งที่ฝนพูดอยู่นะคะเนาะเราไม่ดราม่านะคะเราแบบ ขอให้เข้าใจกันเนาะว่าอันนี้มันคือการดูโดยรวมฝุ่นดูหมดไม่ว่าจะเป็นคนโสดคน มีคู่ก็ดูได้นะคะ โอเคทีนี้มาดูปัญหาบ้างว่าปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยหรือบางคนอาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ได้นะคะว่ามันจะเป็นเรื่องประมาณไหนนะตรงนี้ฝุ่นมองเห็น ได้2เรื่องด้วยกันนะคะที่มันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ หรือว่า มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะคะก็คุณได้ไพ่5ถ้วยกับไพ่2ดาบนะคะเรื่องแรกนะคะฝุ่นมองว่า มัน มันจะเป็นปัญหาที่มันอาจจะเกิดมาจากความผิดพลาดต่างๆในอดีต หรือว่า ความเจ็บปวดต่างๆในอดีตที่จริงๆอ่ะคุณผ่านมาแล้วแหละ แต่เหมือนคุณยังตัด มันความรู้สึกแย่ๆออกไปไม่ได้ แล้วคุณยังแบบเหมือนวนกลับไปคิด วนกลับไปอะไรกับเรื่องที่มันเสียไปแล้วอ่ะ มันเสียไปแล้ว มันผ่านมาแล้ว มันเป็นอะไรที่มันแก้ไขไม่ได้แล้ว เนี่ย คือเหมือนการที่คุณกลับไปโฟกัสกับเรื่องพวกนั้นนะคะ มันจะทำให้มันมาเป็นปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ระหว่างคนรักปัจจุบันของคุณนะคะ มันจะเป็นได้นะ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงว่าอย่าพยายามไปคิดถึงมันมากนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเก่าๆที่มันผ่านไปแล้ว เพราะว่าถึงคุณคิดไปคิดให้ตายมันก็กลับไปแก้อะไรไม่ได้เนาะ แล้วก็ อย่าไประแวง อย่าไปกังวลนะคะ มันคือเหมือนบางครั้งอาจจะเป็นลักษณะของการที่ว่าอันนี้ฝุ่นสมมุติให้ฟังนะ คุณอาจจะเคยเจ็บปวดเพราะความรักมาก่อน อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณจะอาจจะมาคิดว่าแล้วครั้งเนี้ยล่ะ คือเริ่มต้นมามันดีอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายมันจะจบที่เราเจ็บเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ย อย่าไปคิดตรงนั้นนะ มันจะทำให้ความรักคุณมีปัญหานะ ถ้าคุณไปโฟกัสในเรื่องแบบเนี้ย อันนี้คือการยกตัวอย่างนะคะ ไม่ได้บอกว่าคุณจะเป็นอย่างนั้นนะ ฝุ่นแค่ยกตัวอย่างว่าการที่เหมือนเรากลับไปคิดเรื่องในอดีตอะ มันคือประมาณไหนเนาะ โอเค ทีนี้อีกตำแหน่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนคือ เรื่องของการลังเลในการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ มันค่อนข้างจะเป็นปัญหากับคุณ คุณเหมือนคนที่ตัดสินใจอะไรไม่ค่อยได้ คือยังมีความลังเล มีความแบบ คิดเยอะอยู่อะไรอย่างเงี้ย เหมือนยังเลือกอะไรไม่ค่อยได้ค่ะ ฝุ่นมองว่า เรื่องที่คุณตัดสินใจไม่ได้ คาราคาซังอย่างเงี้ย มันจะเป็นปัญหา ในความรักความสัมพันธ์ของคุณเนาะกับคนรัก ยังไม่รู้ว่าด้วยเรื่องอะไรนะ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องเก่าๆของคุณก็ได้นะคะ เพราะว่ามันออกมาคู่กัน แล้วแบบเหมือนคุณตัดสินใจอะไรไม่ได้อย่างเงี้ย คือไม่สามารถที่จะเดินออกมาได้อะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นปัญหาที่คาราคาซังนะคะ อันนี้เป็นแนวโน้มปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ กับความรักของคุณ ทีนี้พอมันมีปัญหาเราก็มาดูว่า แนวทางในการแก้ไขมันนะคุณจะต้องทำตัวยังไง จะต้องปฏิบัติตัวยังไงเนาะ ให้ความรักมันเป็นไปได้แบบราบรื่นอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคค่ะ คุณได้ไพ่ อัศวินเหรียญกับไพ่8ถ้วยนะคะ ตรงนี้นะคะฝนมองว่าแนวทางในการแก้ไขปัญหาความรักความสัมพันธ์ของคุณคือเนี่ย8ถ้วยมันขึ้นมาเนี่ยฝนมองว่ามันเชื่อมกับ5ถ้วยนะคะ คือเขาบอกว่าให้คุณนะคะทิ้งเรื่องต่างๆที่มันทำให้คุณเจ็บปวดหรือว่าเป็นความผิดพลาดอาจจะเป็นความตัดสินใจผิดพลาดของคุณในอดีตอะออกไปให้หมดและเดินหน้าออกมาไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปแคร์มันนะคะ กับสิ่งที่มันเกิดมาแล้วอะคือคุณให้คุณทิ้งมันอะและเดินหน้าต่อนะคะกับความรักปัจจุบันที่คุณมีอยู่นะอย่าไปโฟกัสในสิ่งที่ มันผ่านไปแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วอะ โฟกัสไปก็ไม่มีประโยชน์ให้คุณโฟกัสที่ ความรักปัจจุบันของคุณดีกว่านะอย่าเอาใจไปใส่กับเรื่องเก่าๆนะคะอันนี้เป็นแนวทางที่1นะคะส่วนแนวทางที่2คุณได้ไพ่ อัศวินเหรียญเนี่ยมันบอกว่าคือคุณจะต้องทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นไปอย่าง เสมอต้นเสมอปลายและทำให้มันเป็นให้คนรักของคุณรู้สึกว่ามันคือความรักที่มันมั่นคงจริงๆเนี่ยซึ่งตอนเนี้ยเขารู้สึกอยู่นะเขารู้สึกอยู่แล้วมันไม่ยากเลยที่ คุณจะทำรักษาความรู้สึกนี้ของเขาเอาไว้อะ เพราะว่าตัวคุณเองก็อย่างที่บอกว่าตัวคุณเองก็มีความหนักแน่นมั่นคงอยู่แล้วนะคะ ในส่วนหนึ่งของตัวคุณเองแต่ว่ามันอาจจะมาหวั่นไหวไขว้เขวถ้าคุณไปคิดถึงเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆเนาะ ก็ให้คุณนะคะรักษาความ เรียบง่ายแต่ว่ามั่นคงและเป็นความรักที่อบอุ่นปลอดภัยขอโทษค่ะ <laughs> อบอุ่นปลอดภัยต่อไปนะคะ ไม่ต้องหวือหวาแต่ว่า ให้มันเดินไปเรื่อยๆเดินไปอย่างแบบช้าๆแต่มั่นคงเนาะอย่างเงี้ย มันจะเป็นอะไรที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณอะดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุป3ใบ ไม่น่าห่วงเลยนะคะบอกเลยว่าไม่น่าห่วงเลยสำหรับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภทุกอย่างออกมาในแนวทางเดียวกันหมดฝนอ่านไพ่ง่ายมาก อ่านไพ่เร็วมากนะคะตอนนี้คุณได้ไพ่สรุป3ใบ จะมีไพ่ สี่ไม้เท้านะคะ ไพ่อัศวินถ้วยนะคะ และไพ่8เหรียญนะคะตรงนี้ขอสรุปให้แบบ3สถานะเลยละกันเพราะว่าเห็นได้ทั้ง3เลยว่า ถ้าคุณเป็นคนที่โสดอยู่นะคะในช่วงมกราคมกุมภาเนี่ยคุณอาจจะได้เจอกับคนที่ คุณรู้สึกว่า มันใช่นะคะ แล้วก็ อยากจะเข้าไปคุย อยากจะเข้าไปทำความรู้จักนะคะ เข้ามา แล้วเขาเองก็มีความรู้สึกดีๆให้คุณด้วย แล้วตัวคุณก็ช่วงนี้ก็จะแบบมีเสน่ห์นิดนึงนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่คุยกันมาคบกันมาสักพักแล้วนะคะ ตรงนี้ขออนุญาตแซงนิดนึง ฝุ่นมองเห็นเลยนะคะว่าคือพอคุณได้ไพ่ สี่ไม้เท้าอะ คุณมีเกณฑ์ที่ จะพูดคุยถึงในเรื่องของการแต่งงานนะ เนี่ยไพ่ Oracle ก็ขึ้น Wedding ขึ้นมาให้นะคะ คือคุณถ้าคนที่ยังไม่ได้แบบ ตกลงแต่งงานอะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้พูดคุยแล้วนะคะ แล้วก็ อาจจะมีข่าวดีในเร็วๆนี้เลยก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าไพ่อันนี้ก็หมายถึงการเฉลิมฉลอง การแต่งงานมั่นหมายได้หมดนะคะ คือมีโอกาสเลยแหละที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของถ้าใครที่แต่งงานแล้วนะคะ แต่งงานกันแล้วก็ความรักของคุณก็ยังจะเป็นเนี่ย เป็น8เหรียญ ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะคะ ก็คือมันเป็นมายังไงมันจะยังเป็นไปอย่างนั้น แล้วซึ่งคือคุณสองคนมีความรักให้กันเต็มอยู่แล้ว เต็มเปี่ยมอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้บอกเลย ก็ไม่ใช่อะไรที่น่าห่วงเลย มันก็จะยังดีต่อไปแบบเนี้ย ดีต่อไปแบบมั่นคงเรื่อยๆด้วย ยาวๆด้วยเนี่ย เป็นอย่างนี้เลยอะค่ะ คือแบบปลอดภัย มั่นคง ต่อไปได้อีกยาวๆ เป็นความรักที่แบบ สมบูรณ์นะคะ ตอนนี้ไม่เห็นในเรื่องของปัญหาเลย เพราะว่าไพ่สรุป3ใบออกมาก็ดีหมดนะคะ แล้วก็ อย่างที่บอกเนาะ มีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีด้วย ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยล่วงหน้าเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ โอเค ไม่มีอะไรจะพูดมากไปกว่านี้แล้วอะ คือทุกอย่างมันดีหมด มันลงตัวนะคะ มันไม่มีปัญหา มันติดแค่นิดเดียวเอง คือถ้าแค่คุณทิ้งเรื่องของการไปโฟกัสในเรื่องเก่าๆได้อะค่ะ ทุกอย่างก็ สมบูรณ์แบบนะคะ ในเรื่องของความรัก โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวฝุ่นขอจบคลิปนี้เลยแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงต่อเนี่ย ก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วก็ ยังไงฝุ่นฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันก็ได้นะคะ จะได้ ฝุ่นจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Hey, I give a fuck. I give a yeah. I put on for my city, you know I always.